วันนี้ 14 มิถุนายน วันบริจาคโลหิตโลกนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมเดินทางไปบริจาคโลหิต เนื่องในสัปดาห์วันผู้บริจาคโลหิตโลกค่ะ ซึ่งทางด้านหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ระบุว่ายังคงต้องการโลหิตทุกกรุ๊ปเพื่อมาสำรองอีกเป็นจำนวนมากค่ะ โดยที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยชั้น LG ที่เทอร์มินอล 21 โคราช นายชรินทร์ทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางสินีนาถทองสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ได้เดินทางมาร่วมบริจาคโลหิต เนื่องในสัปดาห์วันผู้บริจาคโลหิตโลก ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 มิถุนายนนี้ โดยได้มีนักเทคนิคการแพทย์หญิงศิริลักษณ์เพียขุนทศ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย และนางประพิชยาณนครพนม ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชรอให้การต้อนรับ ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาบริจาคโลหิตต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ขณะที่ทางด้านภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยก็ได้มีข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ทยอยเดินทางมาบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ซึ่งทางเทคนิคการแพทย์หญิงศิริรักษ์เพียกขุนทศ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ได้กล่าวว่าในวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี ได้กำหนดให้เป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลก หรือ World Blood Donor Day 2022 เพื่อระลึกถึงดร.คาร์ล แลนสไตเนอร์ แพทย์ชาวออสเตรเลีย ผู้ค้นพบหมู่โลหิตระบบ ABO เป็นครั้งแรก ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานให้บริการโลหิตทั่วโลกค่ะ ในการนี้นะคะทางด้านองค์การอนามัยโลก สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ สหพันธ์ผู้บริจาคโลหิตระหว่างประเทศ และสมาคมบริการโลหิตระหว่างประเทศ จึงเชิญชวนให้สภากาชาดทั่วโลก จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองขอบคุณผู้บริจาคโลหิต โดยศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลกเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2547 และยังคงจัดมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 18 แล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะในปี 2565 นี้มีคำขวัญว่า สามัคคีคือพลังการให้ชีวิตเพื่อนมนุษย์ เพื่อรณรงค์ให้ผู้บริจาคโลหิตได้ร่วมกันช่วยชีวิตผู้ป่วยด้วยความสมัครใจ และเพิ่มจำนวนการบริจาคโลหิต ช่วยให้มีโลหิตสำรอง เพิ่มระหว่างการระบาดของโควิด -19 นอกจากนี้นะคะ ยังอยากจะขอเชิญชวนประชาชนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถมาบริจาคโลหิตทุกๆ 3 เดือน สำหรับท่านใดที่บริจาคโลหิตตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 มิถุนายนนี้ ท่านจะได้รับเสื้อทีเชิ้ตวันผู้บริจาคโลหิตโลกเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ ซึ่งท่านสามารถไปบริจาคได้ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมา สภากาชาดไทย หรือที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทย ชั้น LG Terminal 21 โคราช หรือภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็ได้ค่ะ